เอาสองเท้าก้าวเข้ามาเตรียมตัวกันให้ดีครับ เพราะว่าเรากำลังจะมีคาราวานยิปซีมาเยือนคุณผู้ชมถึงหน้าจอ
เดี๋ยวค่ะพี่เอิร์ธนี่คือจะโฆษณาขายอะไรคะเนี่ย
เปล่าครับไม่ได้ขาย แต่ว่ากำลังจะเกริ่นถึงแขกรับเชิญของเรานะครับเป็น
อืม
น้องๆนักแสดงจากละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อถ้าเกิดเป็นน้องๆคณะนี้นะคะต้องบอกว่าทุกปีเนี่ยเขาจะมีละครเวทีประจำปีใช่ไหมคะแต่ละปีอลังการมากๆโดยเฉพาะปีนี้เขาบอกว่าสวยงามสุดๆนะคะจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะกับ
ครับ
The Gypsy Sister ค่ะ
บางคนเชื่อในรักจริง บางคนยอมทิ้งความรักไป แต่บางคนไม่รู้ความรักเป็นเช่นไรเฝ้าตามหาความหมายเท่าไรก็ไม่พบเจอ แต่ตัวฉันไม่เคยสนใจ จะวันไหนไหนไม่คิดรักใครสักทีเพราะราตรีนี้มีเพียงแสงจันทร์และเสียงดนตรีค่ำคืนนี้วันนี้จะไม่มีใครเสียใจ หากความรักนั้นคือทุกอย่างก็คงไม่มีทางทำให้ใครช้ำใจ ฉันไม่พร้อมมอบรักให้ใครจะขอเก็บความรักไว้ใจตัวเอง หากความรักนั้นคือทุกอย่างคงไม่มีทางทำให้ใครช้ำใจ ฉันไม่พร้อมมอบรักให้ใครจะขอเก็บความรักไว้ใจตัวเอง
นางแม่มด จะกลับมาเลยนะ จะหนีไปไหน ฉันจะฆ่าแก พวกแกที่ช่วยมันมาทุกคน ฉันจะฆ่ามัน จับมันไว้ พวกแกตายแน่ ไวโอเลตหยุดเถอะ
นิทาน
พี่บอกเธอแล้วใช่ไหม
ถึงแม้จะเป็นแค่ละครเวทีของฝีมือนักศึกษานะครับแต่ว่าฝีมือนี่ระดับอาชีพเลยนะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับทีมจากนักแสดงละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ The Gypsy Sister ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย Neutrogena Hydro Boost ครีมเปลี่ยนสีผม ดี แคช และเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงเป็นเรื่องราวยังไงอย่างไร
ค่ะสำหรับ The Gypsy Sister นะคะก็เป็นเรื่องราวของกองคาราวานยิปซีค่ะเป็นสามพี่น้องแม่มดที่ร่อนเร่ไปตามป่าค่ะแต่กฎเหล็กของคาราวานนี้ก็คือห้ามหลงรักมนุษย์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่วันหนึ่งเนี่ยมีอีธานพระเอกของเราชายหนุ่มมนุษย์คนเดียวได้พลัดหลงเข้าไปในกองคาราวานเพราะว่าหลบหนีพายุหิมะเข้ามาทีนี้เรื่องก็จะไม่เกิดเลยถ้าไวโอเลตน้องสาวคนเล็กแสนสวยของเราไม่ตกหลุมรักอีธานเข้า
อือหือ ครับ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องแล้วค่ะว่าไวโอเลตจะเลือกอะไรระหว่างครอบครัวกองคาราวานยิปซีของเธอกับอีธานชายหนุ่มผู้เป็นรักแรกค่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็แบบว่าอยากดูแล้วว่าแต่พูดถึงนอกจากเนื้อเรื่องจะสนุกแล้ว
อือหือ อ่า ครับ
เรื่องนี้มีความพิเศษด้วย ความพิเศษของละครเวทีเรื่องนี้คืออะไรจ๊ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีเราก็จะมีเทคนิคพิเศษด้านแสงสีเสียงเพื่อให้เสริมสร้างความเป็น magic ค่ะ
อือหือ
การเสกมนต์ร่ายเวทมนต์แล้วก็โดยเฉพาะเพลงประกอบละครของเรานะคะราตรีไร้รักค่ะก็หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
Curse Love ค่ะได้นักร้องมาจากชุมนุม ที ยู Folk Song ค่ะ
ค่ะ
ได้รับเกียรติมาจาก คิว Folk Song ก็มีการคิดท่าเต้นต่างๆนานาปีนี้ก็เรียกว่าทำเพลงยิ่งใหญ่พอสมควรค่ะ
ค่ะ
ครับอ่าปิดท้ายฝากดีกว่าซื้อบัตรได้ที่ไหนเล่นที่ไหนกี่รอบยังไงครับ
ค่ะ
ช่วยกัน
ช่องทางการจำหน่ายบัตรนะคะ เข้าไปซื้อบัตรได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lakornvarasarn ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ เล่นเมื่อไหร่จ๊ะ ที่ไหนยังไง
ทำการแสดงนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ แล้วก็บัตรราคา สองร้อยยี่สิบ บาททุกที่นั่งนะคะ ทำการแสดงที่หอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
ค่ะเราสองคนเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณนะครับน้องๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์วาราโนบริงมามอบให้ด้วยค่ะ จะได้ดูแลสุขภาพแล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะให้น้องๆทุกคนค่ะ
ครับผมอาสามพี่น้องยิปซีเป็นตัวแทนรับมอบแล้วกันนะครับขอบคุณครับ บอกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นดาวที่กำลังจะเริ่มเกิดแบบนี้นะครับหรือว่าดาวที่เจิดจรัสในวงการบันเทิงนะครับเราจะนำมาเสนอใน StarStage ช่วงหน้าเช่นกันครับยังมีความบันเทิงรออยู่สักครู่ครับ